มหาสมุทรอินเดียเป็นมหาสมุทรที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 จาก 5 มหาสมุทรของโลกครอบคลุมพื้นที่ 70,560,000 ตารางกิโลเมตร 27,240,000 ตารางไมล์ หรือประมาณ 20% ของพื้นที่น้ำบนพื้นผิวโลกมีขอบเขตติดกับเอเชียทางทิศเหนือแอฟริกาทางทิศตะวันตก และออสเตรเลียทางทิศตะวันออกทางใต้มีขอบเขตติดกับมหาสมุทรใต้หรือแอนตาร์กติกาขึ้นอยู่กับคำจำกัดความที่ใช้มหาสมุทรอินเดียมีทะเลชายขอบหรือทะเลภูมิภาคขนาดใหญ่รวมถึงทะเลอันดามันทะเลอาหรับอ่าวเบงกอลและทะเลแลคคาดิฟในทางธรณีวิทยามหาสมุทรอินเดียเป็นมหาสมุทรที่อายุน้อยที่สุดและมีลักษณะเด่นเช่นชั้นทวีปที่แคบมีความลึกเฉลี่ย 3,741 เมตรเป็นมหาสมุทรที่อบอุ่นที่สุดส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพภูมิอากาศโลกเนื่องจากปฏิสัมพันธ์กับชั้นบรรยากาศน้ำในมหาสมุทรได้รับผลกระทบจากการหมุนเวียนของมหาสมุทรอินเดีย Indian Ocean Walker ส่งผลให้เกิดกระแส